โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นอะเอาหลุดเฉย วันนี้เราจะมาเล่นโปเกมอนยูไนท์กัน นะครับ นี่วันนี้เราจะมาเล่นโปเกมอนยูไนท์ เอาไว้แบบนี้ นี่ครับเราจะมาเล่นโปเกมอนยูไนท์กัน แล้วก็ไปเสียงนะเพราะเดี๋ยวคุณทุกคนจะไม่ยินได้ยินเสียงผมนะฮะ วันนี้วันพฤหัสวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เราก็จะลงคลิปได้ ฮะ ตอนนี้ผมก็ผมมาเล่นเป็นนะผมคิดว่าผมเล่นไม่เป็นเกมนี้ผมเล่นเป็นนะผมเคยเล่นหลายรอบแล้วผมก็ลบทิ้ง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคมาแล้วครับ ว่าตรงนี้ อืม โอเคมันไม่น่ามีอะไรใช่ไหม ไม่มีอีเวนต์อะไรแล้วแกะนั่นเนาะไม่มีใช่ไหม โอเค คำท้าใช้เดียว ชิโรนะนี่นะ โอเค โอเคอัดอยู่วะเนี่ยโอเคอัดอยู่นะครับเราจะมาเล่นลงแรงกัน ลงแรงกันนะ อะไรนี่ จัดอันดับสิครับ อะไร เล่นดูล่ะ อืมอะไรนี่ หมวดครับ หมวดดราฟหมวดใหม่ทุกคนจะได้สนุกก็ว่าเพจเจ็ดทีมอย่างมีกลยุทธ์เปิดตัวแล้วเฉพาะเทนนิสเกม สี่ประคับหมวดนี้นะหมวด สอง มาใช้งาน ได้ร่วมสองตัวสามารถระบุ มอนพันธมิตรรู้อีกฝ่าย ไปก่อนแล้วได้ค่ะ อะไร ไม่เข้าใจ ผมไม่มีโปเกมอนอนุญาตอยู่ใน เยอะขนาดนั้นหรอกนะ ทำไม ทำไมใช้ไม่ได้ งงอะเนี่ย ถ้ามันได้ ไม่ต้องการ ฉันต้องการที่จะเล่น แบบนึงนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนมันสามารถเล่นโหมด จัดอันดับหรือโหมดเล้งได้นะไม่รู้เหมือนกันทำไม แต่ก็มาเล่นโหมดปกติก็ได้ เอาให้มันมีเสียงสั่นอยู่นั่นแหละ ถ้าอยากเป็นเสียงสั่นก็เกินทำไมปิดไม่ได้ โอเค เอาตัวอะไรไปดิกิ้วกาดเลยครับ กิ้วกาดอ่ะ เหมือนเล่น อาร์ โอ วี เลย ไปเล่นล่าง โอเคทุกคนเราก็ไปแล้วครับเรามาเล่นกันทีมเรามีฟูจิกิบานะกิวกาดก็คือฉันคือผมเองนะ แล้วก็มียาโรรันเอสเบิร์นบาเดียน เกงก้าวาตาชิรากะ ฟูคุลินคามิกอนแล้วก็กาเบียสมาตรงข้ามแบบ คิดว่าฝั่งไหนชนะฝั่งผมหรือฝั่งตรงข้าม ไป ready go ไปเลยครับไปฟอร์มไว้วันก่อน นี่ไปใน ฟูจิกิดาเนะมาผมไปเล่นล่างบาเลียก็มาเล่นล่างเหมือนกันนี่นะ เยี่ยมมันก็จะแย่งกันตีประมาณนี้แหละนะ จะตีตัวเลนบน อย่ามาตีฉันนะจะตีตัวเลนบน แน่ แน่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  แน่แน่ แน่ นี่ตีมาเลย โป๊ก โอเคเอา การเบียดล่างหนึ่งมันชื่ออะไรนะฟุคามารุฟุคามารุมันจะมาตีผม ไม่มีทางเกชักปูมแตก เรียบร้อย วัตชิรากะล่างหนึ่งมันชื่ออะไรไม่รู้แต่เราจะลุมตีมันนะครับลุมตีมันไปกินผลไม้เราลองห้ามมันกินเพราะเราจะกินก่อน เอาวัตชิรากะล่างหนึ่งมันมันคอมโบกับ ฟุคามารุอ่ะมันจะตีผมเอาเรียบร้อยวัตชิรากะแตกครับจังหวะนี้ ตีฟุคามารุตีฟุคามารุฟุคามารุมันหนีแล้วมันก็ว้าวกลับบ้าน อย่างนี้แล้วก็ชูดโกได้สิ โป้ง เรียบร้อย ดาบศักดิ์สิทธิ์ครับ เราได้ดาบศักดิ์กระบวนการกันเป็นร่างสองแล้วนะ นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่ตีกิโบตีกิโบ ตีกิโบแตก กินผลไม้ก่อน ไอ้คาปิก้อน อย่าคิดว่าแค่แกจะรอดเพราะแกเป็นสายแท้งแต่ไม่มีทางภูคูลินแตก ไอ้ตีตู่ โอเคตีมอนต่อ โอเคเมื่อกี้โอเค โอเคเรากลายร่างเรียบร้อยแล้ว ชูโฮรูบีแตก โป้งเรียบร้อย โอเคไปกันเลยไปสู้กับเลจิเลจิล็อกกัน โอ๊ยมันยิงหินใส่ฉัน โอเคเราได้ท่าอยู่ไหนมาแล้ว โอเค นะ เอามันตีตี ตบตบ ไอ้ดิอย่าคิดว่าแกจะรอด เออ แตกคามิกอนตาย ฮันเตอร์กับกาเบียสกับกาไบ เราจะฆ่ากาไบเราจะฆ่ากาไบเรียบร้อยแตก ฆ่าคามิกอนต่อฆ่าคามิกอนต่อฆ่าคามิกอนต่อเอามันเออ เอ้ยนี่มันท่าลุมหนึ่ง เออช่วยด้วยเพื่อน ฉันจะตายอยู่แล้ว เออ เออเสียสี่สิบเลยใครใครโอผม เออ เก่งกล้า แกไม่รอดเดรอบต่อไป ตาเรียกกำลังตีกับคาบิกอนที่โรลังก็มาลุมตีครับ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะ คราวนี้แหละพวกเกไม่รอดแน่ ไอ้เจ้านี่มันแอบมาชูดโกฉัน พวกเจ้าไม่มีทางที่จะรอดหนีพ้นมาจากเนื้อมือของฉัน ตายซะ เยสโป คิคาบูโตโรตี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 มันตีตีตี ดาบศักดิ์สิทธิ์เชอะไม่โดน มันจะไปตี เราจะต้องไปตีมัน ย่า มันโดนเลจิไอตีตาย เราไม่เกี่ยวด้วยเลจิไอตีตาย ติ๊ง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 โต เรียบร้อย โอเค ชุดโก โป แล้วก็สู้อยู่เนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ไปกัน เอากิ่งก้า ฉันรู้แล้ว คราวนี้เอ็งไม่มีเพื่อนแล้ว เอ็งไม่รอดแล้ว เอ็งไม่รอดแล้ว มองที่ใจเลย อยู่ที่ไทยอยู่ในเสียงใครดีนะคาบิกอนตัวถึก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 ตัวแทง โป้เรียบร้อย เค โอ ไม่มีความสนใจ เออคาบิกอนคาบิกอนคาบิกอนไปตีคาบิกอนกันตีคาบิกอน เออเก่งก้า เก่งก้าอย่าคิดว่าเกจะรอดฉันมาช่วยแล้วฟูจิกิจะบานะ ยับโป้งเอาโอ้ยเก่งก้าจะหนีเก่งก้าจะหนี ฟูจิกิบานะช่วยฉันด้วยเออใจเลย โอ้ my god จริงจริงจะตายนะเออ เก เออสักที เออมันตีฉันอีออฟโยนัวแตกแล้ว ฉันจะต้องสู้กับเกเก เกไม่มีติดสถานะและเทียมทานแล้วเกไม่มีทาง อ้าไม่กาเบีย กาเบียมันดูเหมือนจะเก่งแต่มันกาเวอร์เลย ชูดโกกว่าที่ทุกคนตัวอะไรจะเกิด กูทนไม่ไหวกับมึงเลยนะ ไอ้กาเบียดกาชมกาใบของเองเนี่ย ไม่ ตีตีแตกไปเลยเออไอ้คิดว่าแกจะรอดอย่า ตีเนี่ยเอาไม่โดน ตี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 เออเตือนไงเออเตือน ต้องถ่วงเวลาคนอื่นมันช่วยมันโหลดเฮ้ย โอ้ยอย่าคิดว่าแกจะรอดนะคราวนี้แกไม่มีแกไม่มีทางที่แกจะรอดไม่ได้เอาจากน้ำมือของฉัน ฉันอึดฉันอึดของพวกแก แกไม่มีทางที่จะดี อยู่ในนี้ก็ฆ่าได้เว้ย Let's go Yes นะเย่เย่เย่มันยอมแพ้ มาดูกันว่าเราจะฆ่าไปกี่ตัวนะครับ มาดูกันเลยว่าเราฆ่าไปกี่ตัว โอ้ยหมดหลัง เราฆ่าไปสิบแปดตัว สถิติผมก็คือฆ่าตัวนี้ฆ่าไปตั้งประมาณยี่สิบเจ็ดตัวโอ้ my god Jesus ไม่ได้ฆ่าใครเลย โอเค จะไปเท่านี้แล้ว ขอจบเพียงเท่านี้แล้วผมจะมาวาดรูปกิวกาดของผมเองผมจะวาดรูปวาดรูปกิวกาดของผม เฮ้บเฮ้บผมพยายามจะวาดให้เหมือนที่สุดนะ ผมขอไม่ลงสีนะ ชุบ ชุบ อาชชุบเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนสี สีขาว ฮึบ ชุบ ชุบ มาเราจะวาดกิวกาดให้ดู ชุบชุบ แล้วก็วาดดวงตา แล้วก็ดวงตาอ่ะเบิ่มเลย แล้วก็ตาสีม่วง แล้วก็มีสีขาวข้างใน เสร็จปุ๊บก็วาดแขน ทำไมมันหน้าตาแปลกๆตึงกระดึง ตึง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  What is that? มันวาดเหมือนไหมผมคิดว่ามันไม่เหมือนไอ้อะ มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันเหมือนคอนเน่อะขนมอบกรอบอร่อย โอเค bye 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 เจอกันคลิปหน้า ปิ้ง bye bye.